ครับ สรุปแฟนประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เลขสรุปน้อยชุด หลายชุดบางกลุ่มนะ แต่ก็เน้นให้ พอประมาณนะครับ มีดังนี้เลข อันนี้มาครบ10หน่วยบนงวดที่แล้วก็เข้ามี19นะครับ งวดนี้เน้นในวงกลมให้นะครับ วันนี้มันชน2 4 6ตัวงวดที่แล้วชน4ตัวมันงวดที่แล้วนะ วันนี้ชนเยอะหน่อย ตามนี้นะครับดู วัดดวงกันนะครับสรุป นี่มาครบล่างรวยแน่งวดที่แล้วมี47นะ วันนี้2 4 6 7ตัวเป็น มาครบนะครับ อันนี้หลักร้อยกู้สร้างแล้วก็จับ3ตัวเต็งโต๊ดให้นะครับ ในวงกลมนี่คือ ชุดเด่นนะครับในวงกลมชุดเด่น ดูตามนี้แคปหน้าจอไว้ขยายดูอีกที อันนี้10วน391เน้นนะครับแล้วก็เลข3ตัวเลข2ตัว ใน10บนหลงฝูงก็เน้นให้2 4 6 8ชุด ในหลัก13กับ1นะครับ นี่หน่วยล่าง โดยสะใจเด่น5 7 6 1นี่หน่วยล่าง2 4 6 8ชุด เอาชนกันดูครับก็จะเหลือน้อยชุดที่จะวัดดวงกันนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ข้อมูลรายปีนี่จะเน้นน้อยชุดกว่านี้นะครับใครมีโอกาสก็เชิญได้นะครับ ขอให้โชคดีสวัสดีครับ